โกโก้ โกโก้ แล้วมันนอน <laughs> มันนอนขาชี้อ่ะ <laughs> มันนอนขาชี้อยู่ โกโก้ โกโก้ อีหมา เฮ้ย โกโก้ โอ้ ตาย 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 <laughs> เรียกไม่ได้ยินเหรอ ฮะ แกนอนขาชี้ใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่ใช่ไหม ใช่ ใช่ ใช่อ่ะ โอเค โอเค เอ้ย ง่วงนอนนะ ง่วงนอน